อ้าว คุยกันอีกทีนึง She does her homework อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ตั้งต้นของเราก็คือเธอทำการบ้านโดย does ตัวนี้แปลว่าทำนะคะ she ก็ไปกับ does ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราจะปฏิเสธใช่ปะเราก็บอกแล้วเฮ้ยปฏิเสธตัวนี้ก็เหมือนกริยาตัวหนึ่ง เราก็ต้องดึงเจ้า verb to do เข้ามาช่วยใช่ไหมซึ่ง verb to do มี 2 ตัวก็คือ do กับ does นะคะ she ใช้ does ก็เป็น she does not ทีนี้เจ้ากริยาหลักตัวเนี้ยบอกแล้วเวลาเอา do does เข้ามาช่วย มันต้องเปลี่ยนกริยาหลักเข้าสู่รูปพื้นฐาน ก็คือรูปพื้นฐานของมันก็คือ do ใช่ไหมก็กลายเป็น she does not do her homework นะคะ ตั้งคำถามอ่ะคำถามบ้างจะถามและ ถามก็เป็นยังไง ดึง does เข้ามาช่วยเหมือนเดิมเป็น does she do อย่างเงี้ยค่ะ Does she do her homework นะคะ นี่คือการถาม สุดท้ายขอถามประเภทที่ต้องการรายละเอียดบ้างจะใช้ WH นะคะ เช่นถามว่าเธอทำการบ้านเมื่อไหร่นะคะอันนี้ก็ถามเหมือนกัน ก็เป็นเมื่อไหร่ใช่ไหมใช้ when นะคะ ก็เป็น when does she do her homework นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ดึง does เข้ามาช่วย ดึง does เข้ามาช่วย แล้วก็กริยาหลักเห็นไหมคะ เปลี่ยนกลับเข้าสู่รูปพื้นฐานนะคะ